บ่ได้ บ่ได้จักเทื่อ บ่บ่ห้าบ่ได้ เออ ไม่รู้เรื่องก่อน
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สถาบันพลังจิตานุภาพสาขาหนึ่งสี่หกวัดอรัญญวาสีอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายค่ะมาจัดกิจกรรมหลักสูตรยุวสาสมาธินะคะ เสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วค่ะตอนนี้นะคะทางโรงเรียนเอ่อโดยเอ่อท่านผอนะคะแล้วก็รวมถึง ท่าน เอ่อหลายๆท่านนะคะคุณแม่ของพระอาจารย์พระมหาสุรไกรด้วยนะคะได้เมตตาคณะทำงานของเราค่ะที่จะ
ค่ะ
เอ่อ จัดนะคะอาหารกลางวันไว้ให้รับประทานหลังจากเสร็จกิจกรรมสมาธินะคะ อ่า
แซ่บหลายค่ะ
<laughs> ค่ะอาหารอร่อยอร่อย
พระ อาจารย์
ค่ะ
พระอาจารย์ฟังอีสานออกอยู่บ่ค่ะ
<laughs> ค่ะนะคะแล้วก็
อ่ามันเมืองมันอยู่ด้วยกัน
ค่ะอาหารนะคะ อ่าเด็กๆมารับประทานอาหารกลางวันกันแล้วค่ะ
เคยมาแล้ว
ค่ะ
อ๋อ เวลาเขาแจกกระดาษข้อสอบ เขาหยิบแล้วเขาโยนทิ้งตอนไหนเขาอืมเจอมาแล้วอืม
ค่ะ <laughs> มีส้มตำมีพะแนงค่ะแล้วก็มีเอ่อไก่ย่างนะคะที่คุณแม่พระอาจารย์นะคะมา ให้กับเด็กๆด้วยเป็นหม้อๆเลยโอ้โห
ได้ค่ะ
ค่ะ ยิ้มหวานเลยค่ะลูกค่ะเรียนสมาธิสนุกไหมคะ สนุก สนุกค่ะ <laughs> อ่า บรรยากาศของเด็กๆนะคะ โอเค <laughs> คุณครูก็ช่วยนะคะช่วยกันเสิร์ฟทานข้าวด้วยนะคะคุณครู
เอามาค่ะมาปางมา
อ๋อน่ารักมากเลยเด็กๆนะคะหลังจากเสร็จกิจกรรม ยุวสาสมาธิแล้วค่ะ เด็กๆโบกมือหน่อยค่ะลูกโบกมือหน่อยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ อ่าวันนี้เราก็เรียนสมาธิเสร็จแล้ว รับประทานอาหารกลางวันนะคะเด็กๆน่ารักมาก <laughs> น่ารักมากอย่าลืมทำการบ้านนะลูกนะเดินจงกรมนั่งสมาธิ
อ่าวันนี้มีไอศกรีมตั้งใจกิน
โอ้ วันนี้มีไอศครีม
หนูก็อยาก ไอไม่เอาข้าวอันนี้ไม่เอาใส่ข้าว
มีเค้กกินเค้กด้วยแล้วก็กินนมด้วยเมื่อกี้
มีเค้กอะไรอ่ะนี่ไม่เอาไอติมขาวจะเอาไอติมปกติ
เค้ก อะไรนะคะ
ไม่เอาไอติมขาว
แล้วก็ทานข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้กินไอศครีมด้วย
มีไอติมอะไรมั่งอ่ะ มีไอติมโคนเหรอ
นี่ไงคะ
ขอไม่เอามีมีมีรสอะไรมั่งอ่ะ
ค่ะใช่แต่เราทานข้าวก่อน โอ้ไม่รู้เลยเดี๋ยวต้องรอรอถามเอ่อคุณพ่อที่เขาทำไอศครีมนะคะเพิ่นทำเป็นถังมาเลย
แต่คนที่ทำไอศครีมอยู่ไหนอ่ะ ผมผมหนูมันถึงติด
ไอศครีมอยู่นี่แหละ
ผมเนี่ยขอไม่เอาใส่
ครับ แล้วค่อยไปขอเพื่อนนะลูกนะ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวค่อยไปขอเพิ่น <laughs> ว่าไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวค่อยบอกเอ่อ
เดี๋ยวให้น้องมาแล้วกะก็กล่าว
คนตักไอศครีม อันนี้คณะครูสมาธิค่ะ ทานข้าวอย่างอร็ดอร่อยนะคะ เสร็จกิจกรรมบุญแล้วก็กองทัพเดินด้วยท้องค่ะ <laughs> อิ่มบุญ
ส้มตำปิ้งไก่อร่อย
อิ่มบุญอิ่มใจนะคะโอ้ยมาหาเด็ก
อิ่มบุญค่ะ
มาหาเด็กๆมาสอนสมาธิเด็กๆแล้วนะคะ
มาเด้อมาเด้อ
ให้เด็กๆได้ความรู้กันแล้วนะคะ แล้วก็ ค่ะ มากินข้าวเหนียว ไก่ย่างวิเชียรนะคะ เมตตามอบให้คณะเราได้รับประทานกันนะคะ จากคุณแม่ของท่านพระอาจารย์มหาสุรไกร ก็น่ารักจริงๆเลยเด็กๆ
ไปเรียนน่าจะน่ารักเยอะนะดูดิมีตั้งสองหม้ออะ
ไม่ได้
ใครเอาส้มตำโอ้ไม่เอาเหรอ
ค่ะ นี่ทานอาหารกันอย่างอ